มากันแล้วทุกคนอ้าวเฮ้ย นี่แกจะขึ้นไปทำไมเนี่ยไอจานบอดี อีจะขึ้นไปสวรรค์ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไฟไหม้โรงงานตรงไหนอะ เฮ้ยทุกคนไปแล้ว ไฟไหม้โรงงานอ้าวไม่ไปอ้าว เฮ้ย รถดับเพลิงเอ้ยเดี๋ยวไปขี่ม้าทำไมอาจารย์ ไปกันนะอู้ เดี๋ยวโรงงานอยู่ไหนอะ คือเราไม่เคยคือเราเคยเล่นแมปนี้กับเพื่อนทุกคน ครับเราก็ไม่รู้ว่าโรงงานอยู่ไหนแล้วมันมีไฟไหม้เกิดในเกม ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าโรงงานอยู่ไหน โรงงานมันต้องอยู่แถวแถวนี้นี่เอ้าเอ้ยมีคนตายเลย อ๋อเขาผม ทุกคน เราก็ยังไม่รู้ว่าโรงงานอยู่ไหน นี่อ้าว ป่านนี้ยกเลิกแล้วเหรอเฮ้ย มีอะไรแปลกๆอ๋ออันนั้นมันคือเพชรแลนด์นะคะทุกคนอันนี้คือสวน มาเอ้ยเพิ่มแรง speed สักหน่อย จะได้มีแรงไปต่อเพิ่มบ้าน นี่ทุกสวัสดี อ๋อมันให้เราเป็นเพื่อนบ้านก่อน เดี๋ยว เฮ้ย VIP เหรอพี่เหรอ เราก็สร้างบ้านเสร็จกันแล้วนะครับทุกคนนี่ เราจะชมวิวกันให้ดูอันนี้คือโต๊ะอาหาร อันนี้ก็คือเครื่องปั่น อันนี้ก็คือล้างมืออันนี้ก็คือที่ทำอาหาร อันนี้ก็คือห้อง อันนี้ก็คือห้องจอดรถ เดี๋ยวเราปิดบ้านก่อนดีไหม ล็อกไว้ ปิดไว้ก่อน นะมันไม่มีแบบล็อกประตูเหรอ อ๋อมันมีแบบนี้นี่ ประตูมันนี่เป็นอะไรอ่ะ อันนี้คือห้องแต่งตัวของอาจารย์บอดี ขึ้นไปชั้น2ได้เลยตึ๊ด นี่ถึงแล้วใช่ไหม อันนี้คือห้องเปียโน เพื่อนๆก็เคยเล่นกันใช่ไหมครับ Robloxtopia เดี๋ยว VIP เหรอ นี่ก็ปรับเป็นสีเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวนี่สีเหลืองสีเขียวกันแน่เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวคุณครูจะนอนหลับแป๊บ เดี๋ยวแป๊บเดียว นะครับ เดี๋ยวขอพักวิดีโอแป๊บ มากันนะครับทุกคน อันนี้นี่ตัวละครของเราครูบอดี อ่อย คุณครูบอดีว่าคุณครูเดินมันจะขึ้นไปดีกว่า นี่ไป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 เอ้ย คือมีคนเดินนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษ ไปกันนี่ไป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 
ไม่ขอโทษด้วยล่ะ
ไป
มาไม่ได้ไง
ต้องเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ คือไม่ได้พักวิดีโอ